เสียลงให้มันแล้วป่ะแมงเจ้าหน่องมันถลุทิมซีซันคนตกใจอะไรแมันลุกทิมเสียได้ไหมใส่ใช่ไมไม่ทางนอกนี่เสียลงหมดเลยป่ะนี่ทางนอกนี่ได้โอ้ยยันแต่บอพ่ออีกยันบอพ่อเนาะไม่อันนี้ทำบ่กเครื่องช้ำมัดอันนี้ขนได้แม่เดี๋วได้สิได้ให้มันเต็มมันนี่ได้ได้สิได้เด้อคนอีกไม่เคยแกว่างฉัน เกมากเฮ้ยมาได้นะมื่อเช้านี้อย่ามันโอบมาใหม่เออสิทำธุรกิจเมื่อวันอีกแล้วนี่เนาะเขาไปแล้วพี่น้องปลาใหม่มันใน่นี่ไหมเท่านี้แหละไปเก็บเอาบอลขอดุดนี่เออเอายังไปสุกเอาล้อล้อเอารอมั้ยน่ะใช่ลอเข็นนะเนี่ยโอ้ลอเข็นเพื่อนนะบ่อเฮ้ลอเข็นเพื่อนเพคุนมีลอเข็นลืมบอกไปมีลอเข็น พ่อพอแม่แม่พ,พีน้องๆเอฟซีทุกทูกฐานเนาะยินดีต้อนรับทุกฐานเข้าสู่ซองเบาวลาหน่อยคือเก่าเนาะทุกคนอ่าก็คือเห็นละทุกคนพาบรรยากาศในี่ยมนันเข้ากันอยู่เพื่อนอาเบย์ขึ้เก่าเนาะก็คือเฮาก้าบบานมาเนาะเฮากะบ่มีอยังติดไม้ติดมือมาห,าหน,นห,า,า,หาหน่องเพื่อนน้องเพื่องเนาะเฮาสิเข้าไปหาหน่องเพื่อนก่อนเฮาสิเข้าไปฝากพอพอมแม่แม่โคตไลโ์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นเบาลาหน่อยเ,ยเด้ออ่ะเข้าไปหาเพื่อนกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปาดดอกกระเบืยลูกมันขยันเพียนสบายดีดอกกระเบื้ยสบายดีโอ้เห็ดอีช่างอะไรฮะทาเอี้ยังเลยสีลองเห็ดดำผ่าคือเก่าสีร้องเห็ดดำผ่าโอ้โหนอนคุณสะลองเมื่อวานเนี่ยมาสำเร็จแน่นเนาะเมื่อวานนี่ยมาสำเร็จอืมกระพือ่เข้าเห็ดกินเมื่อวานเลยเนาะพี่น้อง ข้าวเห็ดกินเมื่อวานนี่คือว่าจังหวะในขวน้องขาดหลายอย่างเนะา,า,าเนะว่าสิเป็นแป้งนัวและ้วกะ็น้ำพป่งน้ำป้าก,กับบะหมี่เนาะเฮาแกงเห็ดให้น้องก,กินวันนี้ก็ขาดหลายอย่างแต่ก็แซบ่บอ,อยู่เนาะว่าเฮาแกงโดยใจคือว่าเห็นอันเปื่อนมาแตาใ่ใชนนี้หมมาตาาั้แต่ฮากิซี่นี่นะมาแต่ฮากิซี่กินแล้วขาเทียงข้าวเทียงท่านกิน บ่มีอาหารกินโอ้เป็นหนังบ่มีอาหารกินเนาะอ้ะาถึงได้จา่าสู้ๆเอ้าไอมีคล่องคลานเหลืองๆหน่อยๆมาหายดูดูดูมาเป็นยังโอ้นโอ้โอโอมูสานี้บ่มีของกินข้าวเที่ยงบัท่านกินกินตอนเช้าจำแจวมืวอเช้านี้กินข้าวจำแจววะ งค่ะวันนี้วันไปหาฝนตกฝนตกน้องก็คือเนาะบ่มีเงินซื้อบบบนี้เว้นมาซื้อแต่ผมมีเงินซื้อเนาะทุกคนสู้ๆเนาะสู้ๆยังไงอ่านก็อยู่น้ำกันคือเก่าไมีหน่อยเข้าก็กินหน่อยมีายเข้าก็กินไร้เนาะอ่าเห็ดดำผ่านไหมยังไม่เห็ดดำผ่านเนี่บไม่กุ้งไม่กุ้งไม่กุ้งพี่น้อง อ okay, นอกืมโอเคเนาะบอลนี่เนาะนาซินาซิาดไดร์มันบอใหม่กุ้งเนาะไปเนาะเมดเพิ่นกระบ,บอมีดำเพิ่นก็เลยสิเท็ดดำมีดหรือว่าดำผ้าเนาะไปหาเท่าได้บอลเข้าไปนะบอกี่ซี่นะไ,ได้ร้ายไปได้ไปห้าขีด,ด,ดมัมน,ด 4, มน,นได้ห้าขีดนะได้ห้าขีดอืมเป็นไปห้าขีดมันนี่คนได้ห้าขีด ฝนตกเนาะมันกากยากเนเผื่อใบลอดนได้ลอบแรงไปไดบ่หอบแรงยามแรงได้อ๋วยา้แมแรงยามแรงพี่น้องหองค่น้แยมแรงสีเดืนหามันแดงเด้ไปกอนยูหากินนใส่มองเ้าหวยกันอเทวาหวยนี่ก็มี่ก็ํามามแรงก็ได้อ หวยอะไรหวยเซ่นะหวยใหญ่นิดละหวยตำโขกเลยหวยตำโขกเหรอเฮ็ดดำพาแล้วน้องสิไปใช้มาเลยไปส่งรถเขากึ้นได้แล้วเราเ็ดหน่อยนึงเนี่ยครับไปหามากคนใช้เต้าเด้คือว่าคือว่าบเห็นนั่น ขึ้นจูดนหะได้แล้วพื้นเหตุเตานะน้องได้ไม่ใช้น้องเอามาเลยใช้พื้นเก็บมาเล็กๆน้อยๆเก็บเล็กๆน้อยๆแบกเอ้าบู้หญิงหลดเนาะแบกถือละไรถือหน่อยคนมาถือเล็กกันหน่อยนอนกินเด้อขนมปังสื่อมาหายทุว่าพระท่านกินข่าวทีไปกินน้อนคน มือเ้าวนี่กินเข้ากับแจ้วกินกับบร้ไล่เนาะกินเข้ากับแจ้วหนึ่งเข้าบ่มาเา้หนึ่งเนาะคลิปนี้เนาะพี่น้องเอาอยากส่วนน้องเป็นทางความสะอาดทางในก็คือในใเฮื่อคัวเอาเขาไปกินว่านนี่เนาะมันกะ อยากลุ้งลุ้งร่างร่าง,งเนเาะก็เลยว่าส่วนเป็่นเก็บกวาดบอลฮั้นเนาะ้วกาตู้อ่าตู้ถวยหรือว่าตู้เอาไว้กับเขาฮนนั้นหัาสี่นิกล่างดีๆแี้วก็สีห้าพื้นทีเอาเก็บเมียนเนาะแต่ข้ามหัวสีเมียนอยู่ไซส์้ายังสิงไปบึงอีกเถอะนึงถ้าเ,าเขาในากา ต้องบึงว่ามันสะดวกสนาดเนาะถ้าเกิดว่าม,มันบม่มีบอลนกเขาหรือว่าบ่มีบอนเหียนอยู่ในเขากะสิใดห้ดดินมาทุมเพื่อบ่อหายน้ำไร้เขาตารางบอนเก็บตูฮะล่ะกะสิเอาไม้ห้องค่าตูบ่อหายมันถือดินเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันถือดินแล้วมันจะปื่อยแมนม่น่องแมนบ่เอ้อากะทมดินบ่อหายน้ำไร้เขาพุทโตในน้ำไร้เขารู้บ่าทั้งไหน นตกแล้กันไล่ทุกคนเอาละนี <as> <her> ่แ <t> ล้วิหามมันอีกบ่ดมีกเฮ็ดเอาไว้มันก็น้อยดมกแบบดกมกข้างคือคยิเวนกอบมันหนบ่นี่บ่มีแต่หามันก็แตกโอก็คือสิเอาใส่กเอิ้นกบ่าลานี่บ่ฮู้เด้อ คนเห็ดไม่กุ้งเหรอเห็ดไม่กุ้งนเห็ดอะไรเราเป็นซื้อเนาะืมตแล้วนะคอันจะควันยันมาหน่อยโทดเห็ดน่อยงามงามเียโ็เป็นมาตุกอย่างเนาะ ทำ,ำไมทำไมโยง,งนม่นี่เลือมาหมาบำไมโยง,งเอาซี่าอยู่บ่ได้แล้วได้แซีธาบ่เดี๋ยวเอาซีธาเอาซีาใสา่ใสซ่ซีซุมผู้ง,งา่ามเรียบร้อยบ่ V ใบ้แหละคือเขาง่วงนี่ อันนี้มันแรงเนาะมันโกงกันโกงทึกสมองมันก็แข็งโกงเป็โกงเว่ยแบบโกงเว่เนาะบอดายบอดายน้องไปถิดดำผาเขากับบึงนางบิึงไปเพื่อนๆไปเนองชีวิตประจำวันเนาะเหมืนบอดายอยู่บอดาเศร้าเขามาแต่เศร้ากะบ่เห็นบ่พ่อหินเนาะเขากลับมาแต่บานไปเนอง ได้ของฝากเล็กๆน้อยๆมาให้มาเัด็จวะนองเป็นโมยูโมเห็นบัดว่าต้อนเทียงอันนี้ก็เลยเทียงแล้วเนาะอันนี้อะไรเลยเทียงแล้วเขาลบมาหาเปิญก็เห็นเปิญไปท้ามว่ามาใช่ว่ามาแต่ฮากีซีอย่วะกินเข่าก็กินเขา่เขากับแจ้วตอนเทียงว่าท่านด้กินซ้ำ <c oughs> ขอบอ่งามเนาะหลังจากที่เราได้นางว่ากับน้องเมื่อกี้เพิ่อแป๊บเดียวไปน้องมาเหเุียกอยู่เต้าอีกแล้วปลาตกลงแล้วใส่แล้วก็จจดตใบหนึ่งใบช้ชนเสียลงให้มันแล้วบอะแมนจะหลังมันทะลุทิมสิสิอืมคนตกใส่อะแล้วมันลุกทิมเสียดายใส่ใช่ไหมทั้งนองนี่ยเสียลงหมดเลยบอ๊ะเนี่ยทั้งนองนี่ได้ ยันแต่บ่พ่ออีกยันบ่พอเนาะไม่อันนี้หาบ่เครึ่งซ้ำมัดอันนี้หาไดแม่เราได้สิได้ให้มันเต็มมันอันนี้ให้ได้สิได้เด้ยคนอีกใหม่คือแกวางฉันเก๋มากึ่งมาได้นะมัอเศร้านี่หาเก็บหนึ่งแถวเนี้เด้มัอเศร้านี้ไปเก็บใหม่มาอีกหล่อคอยกระปากอีกคอยเวลามาฮอยพีซิซิหล่อไดไม่ใช่หล่อหล่อหน่อยอันนี้ รอเนาะยโอ้รอหน่อยรอเข็นรอเข็นเนาะเมื่อเช้านี้ตื่นมาแกแหละครับไปไปหาพืชนมใาสา่เต้านี้แมนไปหาลเลาะเก็บเก็บเอาตัดเอาแต่เดีมันคือว่ามันสีดอกเราก็ตัดไปตัดกันในดินลุงเองแพรว่าลุงให้ก็ให้เรามาลแล้วแหละใครแนวดอกเป็นโมวารอกน,น้นองหาเงินดีนล้นใส่เอาไว้มันก็ดอกอไว้ชี้ชื่อ

พันธ e ุ e ์ใดไม้เป <laughs> ็นเนี่ยขึ้นจีคาดเนาะไม้เป็นแห่ะไม้เป็นบ่เนี่ยตัวเป็นตัวตายและสลับกันพันธุ์ใดแต่ไม่เป็นขึ้นจีคัตกันก็ไม่ตายก้อนแบบหางจูดมันจังไงบางครั้างหน้าสีใส้แต่ตัวเป็นมันก็บ่เบลื่อแล้วเนี่ยมาจูดมันติดกระไดทางตัวเป็นน้ำตัวตายน้ำสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ แดดอยู่ได้อะ่รไปหนอครับอ้าบแบนี้ยันเบาหน่อยซื่อบอมอดเบาหน่อยเป็นรับสื่อทานเนาะซื้อ,อมอดดมนัมันสาวสอเบิง้งเบาหน่อยเชีงรายรับสื้อานไนี่นอมีคอยกะตักอ,อ้าก,กินบักเลิกๆลกสั่นตป็นตืนเพียงแค่ไหได้ก่อนตะก,กี้เพียงได้เกาสอบสิสอบอืมตะก,กี้ตื้นตืนอะไรคุดนลมไหม่บงเนี่ คุดลงตักอันนังคีมันออกชื่อๆสันโคไปเลยตักออกเลยได้ค่อยใส่ต่อเลยโอ้ขึ้นมาเริ่มตั้งแต่เริ่มกระซำนี้แล้วตอนเริ่มแน่นแต่ก็ไปเลยตักออกตอนค่อยใส่รอบสองพอเผามาแล้วกมันก็เริ่มอันนั้นเนาะมันก็เริ่มคูนขืนคูนขืนเนาะนี่คันดุตักออกก็ได้มันก็เลิกลงเลิกเลงอียางมันก็กว้างอีกโอ้ก็กว้างขึ้นแล้วได้สันโคมันน้อยๆมันกว้าง กัวเกาเนาะดินโตเกามัน <German> ก <seasoning orie> ็ส <ceu> ิเปื่อยไปเปื่อยไปดินโตไม้นมันก็สิกแทงไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆอันเ็ดดุงอันนี้นี่เป็นหูวางเจาะบริเวณฟุนถือรั่วสัดเลียงผืนมาตั้มมาเนี่ยควายนี่แหละเจับโอ้เจาะให้ควันมันออกเจาะบรรจุมาตอนหันได้คอยจูดอยู่ถึงบางหันจูดอยู่ถึงพี่อยู่เบวา ใส่ผืนยึดถึงพิลคานี่เลยอืมมาในจุดโอ้สบายดีมาน่อยเออมาหน้อยสบายดีสบายดีสบายดีเบยน้องเอาเบยกดีได้แมนเอาไหมยังน่ะมันคือพิวอะนะมันเปื่อยบ่น่ะแมนอยางคนงัวดุต่ำงัวดุต่ำเพห็นว่างัวมาสีเออมันมันคือหมักเนาหมักและยามนี่ยามันโอ้กมาใหม่ เออสิทำธุรกิจมื่อเดี๋อีกแล้วนี่เนาะข่าวเป็นแรงใช่ไหมปลาใหม่มาใช่ไหมใหม่แถวนี้เระไปเก็บเอาบัรเขุดดูนี่เออเอายังไปสุกเอาล่อเอาล่อมาใช่ไหลอเข็นนะเนี่ยโอ้ลอเข็นเฮือนนะบ่อเพื่อนเพิ่นมีลอเข็นลืมบอกเพิ่นมีลอเข็นเพื่นเพราะท่านได้กินข้าวเที่ยงได้บ่หน่อยแม่นบอกเนี่ยจะกินข้าวเที่ยงอร่ย เบิงหูอันนี้ก็เสียกเปาบ่นนี่ยต้องเอาปกนนาสีาเาน้อจะขับใหม่นอตัวแหละมันบเครื่องมือไปดองเลยรถกบมีเครื่องมือกบมีับล้วทำมันขับะควัดค้าเอาไวๆนเด้อโอ้ย่ามันขับเนาะงานควัดบาสัมจูได้ทำตายยุ่ทำหแล้ว่ยุ่ย่มย่ย่ยลวุมุุ่ม่่ยยยยมม่ เห็นอีช้งเมื่อกี้นี่คือว่าในนี่คื้นน้อยกระยามันใช่เห็นเพื่อนอยู่บ่เวลาขอโทษทำมันก็น่าขึ้นนั่นเพื่นอยู่ในพื่อนรคูพิวมหเห็นเตมือเพื่อนบุ๋